Bomo nak mari bual dengan kita, nak mari berkecek berkaitan dengan keadaan budak lolon ini sakit demam ramai benar. Nah, Hafsah hari ni Bomo duduk bersama dengan kita dah.
Ya. Hari ini kita bersama dengan Bomo Momi, แพทย์หญิงรัศมีทัศน์แก้วกระจ่าง sebagai Bomo Budak ataupun กุมารแพทย์โรงพยาบาล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ยะลาสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่สองแล้วนะ Bomo di kedai kopi ทัก
ยินดีมากเลยค่ะ
ทายkedai kopi หน่อยสิ
อ๋อสวัสดีทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ยินดีมากเลยวันนี้ที่ได้มารายการอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์โรคติดเชื้อทางเดินหายใจที่
ค่ะ
ค่ะ
กำลังเป็นปัญหาอยู่ช่วงนี้นะคะก็ขอบคุณพี่ละพี่สอนนะคะที่ให้เกียรติมารายการวันนี้
ค่ะ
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 นะคะค่ะ
ไม่เป็น
ปกติถ้าเกิดว่าผู้ปกครองไปที่โรงพยาบาลคำแรกที่คุณหมอจะถามคือยาดีกาโป hari ini
ยาดีกาปอมา
<laughs>
มาแกนาซิบุเละดอ
อ๋อ
นั่นคือการที่จะต้องสอบถามอาการ
โอเค
สาเกะปาลอดอ
จากคุณ Sakit kepala dak, makan nasi boleh dak.
อ่า
นั่นคืออาการเบื้องต้นในการซักประวัติให้กับคนไข้นะคะคุณหมอแสดงว่าช่วงนี้เนี่ยต้องพูดคำนี้บ่อยมาก
อ่าค่ะ
Jadi gapo,
ดือแมดอ
demam dak.
ดือแมบายอดอ
Demam banyak dak, demam berapa
Demam banyak dak.
ถูกไหม
hari dak.
ถูกต้องค่ะคุณหมอถูกต้องถูกต้อง
เก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องถามคุณหมอแล้วล่ะค่ะ ถ้าต้องถามย้ำทุกครั้งทุกครั้งอย่างนี้แสดงว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มจะต้องกังวลแล้วค่ะ
กังวลเลยค่ะช่วงนี้ก็คือ สถานการณ์การติดเชื้อโรคทางเดินหายใจที่ โรงพยาบาลยะลานะคะช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงกันยายนแล้วนะคะพี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
ต่อเนื่องตลอดเลยไม่มีวี่แววท่าทีที่จะแนวโน้มคนไข้ลดลงเลยค่ะ
ไม่เว้นวรรคเลย
ค่ะไม่เว้นวรรคเลย
ค่ะ เป็นโรคอะไรบ้างคะคุณหมอคะ
ก็คือโรคติดอันนี้คุณหมออาจจะเน้นเฉพาะ ของเด็กนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเพราะว่าเน้นเรื่องเด็กเป็นหลักก่อนแล้วกันนะคะก็คือ
ค่ะเราเน้นเรื่องเด็ก ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่โ
ค่ะ
ค่ะ
ดยเฉพาะสายพันธุ์ A ช่วงนี้เนี่ยเยอะมากค่ะ
อืม ค่ะ
บัตรไอ โรคหัด
โรคหัดนะคะ
นะคะ โรคหัดซึ่งจริงๆต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ยังต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อืม
ไอกรนก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็ น้อยลงนิดนึงแต่ก็ยังเจออยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะรวมถึงโรคติดเชื้อที่ปอดหรือเราเรียกว่าปอดบวมอื่นๆ
อืม ค่ะ
อืม
ก็ค่อนข้างเยอะเช่นกันนะคะ
อืม
จริงๆแล้วแต่ละโรคที่คุณหมอกล่าวมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเป็นอาการต่อเนื่องกันไปหรือเปล่าคะในแต่ละโรคที่อาจจะลามไปเป็นโรคอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือ
เหมือน
เมื่อกี้ลืมพูดอีกโรคหนึ่งก็
ค่ะ
ค่ะ
คือ RSV
อา
อ๋อ
RSV ด้วย
RSV
RSV ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งเป้าหมายเขาเนี่ยจะเป็นเด็กเล็ก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
RSV ไอกรนนะคะ แล้วก็โรคหัดไข้หวัดใหญ่นะคะ
ค่ะ
number one เลยซึ่ง สาเหตุของการติดเชื้อแต่ละโรคเนี่ยก็ไม่เหมือนกันก็
ค่ะ
ค่ะ
คือเขาก็จะมีเชื้อโรคในการก่อโรคเนี่ย
อือฮึ
แตกต่างกันแต่ปัญหาข้อแทรกซ้อนที่จะเกิด
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นจากโรคเหล่านี้ก็คือเป้าหมายเขาอยู่ที่ปอด
อืม
เขาจะชอบไป
อืม
ลงปอดพูดง่ายๆไปบุกที่ปอดทำให้เด็กๆเนี่ยกลายเป็นปอดอักเสบ
ไปบุกที่ปอด
ค่ะ
หรือว่าปอดบวม
อืม ค่ะ
อาการก็จะรุนแรง
ค่ะ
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 อืม
ในมุมของผู้ปกครองบางทีเวลาลูกตัวร้อนน่ะค่ะคุณหมอคะก็จะมองแค่ว่าอ๋อลูกไม่สบายเป็นไข้ทีนี้จะสังเกตยังไงว่าไข้
ค่ะ
อืมอืม
ที่ลูกเป็นเนี่ยมันไม่ใช่ไข้ธรรมดาแล้ว
อืมอืม
อา
แต่อาจจะพัฒนาไปเป็นไข้หวัดใหญ่หรือไปเป็น RSV หรือหนักไปกว่านั้นน่ะค่ะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราฉีดวัคซีนนะ โดยเฉพาะวัคซีนไอกรนหรือว่าวัคซีนหัดเนี่ย
ค่ะ
โรคหัดกับโรคไอกรนเนี่ยปลอดภัยไปแล้วประมาณ 80-90% นะคะ
ค่ะ อืม
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ฉีดวัคซีน ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีไข้มีไอ
อืมอืม
มีโอกาสที่จะเป็นโรคเหล่านี้ได้เช่นกันนะคะ
อืม
คราวนี้เหมือนพี่ซ้อถามว่า เอ๊ะ จะสังเกตได้ยังไง คือถ้าไข้สูงเด็กดู ไอเยอะนะคะ หรือว่าหายใจเร็ว อันนี้
ค่ะ
อืม
เป็นข้อสังเกตว่าอาจจะลงปอด
อา
อาจจะลงปอดต้องรีบไปโรงพยาบาล
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่คุณหมออยากจะเน้นย้ำผู้ปกครองก็คือ อย่ารอให้ลูกเป็นเยอะนะคะ
ค่ะ
อย่าให้หนัก
อย่าให้หนักเริ่มมีอาการเนี่ยพามาตรวจมาเช็คร่างกายมาตรวจว่าเอ๊ะลูกเราไข้สูงหรือเปล่า
อืม ค่ะ
เพราะว่า บางบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีปรอทวัดไข้
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ จริงๆก็แนะนำว่าอาจจะมีก็ดี
ควรจะมี
ควรจะ
ใช่ค่ะ
ควรจะมี
มีไว้ในแต่ละบ้านค่ะ
ใช่ควรจะมีเพราะถ้าสมมุติว่าเอ๊ะเรารู้สึกว่าลูกเรามีไข้จับดูแล้วตัวร้อนอย่างเงี้ย
อืม
เราใช้ปรอทวัดไข้เราก็จะได้รู้อ่านมาเป็นตัวเลขนะคะว่าเอ๊ะไข้สูงไข้ต่ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ ถ้าเริ่มมีอาการไอน้ำมูกเจ็บคอนะคะ ทานได้น้อยอะไรเงี้ยรีบมาโรงพยาบาล
อืมซึมๆอะไรแบบนี้อืมๆๆ
ใช่ค่ะ ก็จะได้คุณหมอก็จะได้ตรวจเช็คร่างกายช่วยฟังปอดให้ว่าเอ๊ะตอนเนี้ย
อืม
ปอดยังดีอยู่หรือเปล่าปอดยังสุขภาพดีอยู่หรือเปล่า
โอ้สำคัญ มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นไงปอดอะเออ
ใช่ใช่ค่ะต้องมาเช็ค
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมุติว่า ยังไม่ลงปอดก็ดีเลย เราจะได้รีบจัดการกับเชื้อโรคนะคะเราก็จะได้รับการรักษาอย่างถูกต้องอาการก็จะบรรเทาลงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ลุกลามลงไปมากขึ้นนะคะ
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยถ้าเราอาจจะ ไม่ได้มา
ไม่เป็นไรมั้งไม่
อย่างเร็วไม่เป็นไรรอดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะบาง
เออไม่เป็นไรหรอกดูก่อนเป็นหมอเองเป็นหมอเอง
เพราะอย่างที่บอก
<laughs>
<chuckles>
บางคนนี่มีประสบการณ์แบบลูกก็ไข้วันสองวันเดี๋ยวก็หายแหละเดี๋ยวก็ดี
อาเออเดี๋ยวมันก็หาย
ค่ะ
ขึ้นอย่างงี้ก็เลยอยาก
ค่ะ
แต่
รู้ว่าแล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไรคะคุณหมอ
อ๋อค่ะ
อืม
ไข้หวัดใหญ่เนี่ยถ้าภาษาอังกฤษหรือว่าทางการแพทย์เนี่ยเราก็ชื่อว่าอินฟลูเอนซ่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอินฟลูเอนซ่าก็คือเกิดจากเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าอินฟลูเอนซ่านี่แหละ
เออ
อืม
เข้าไปติดเชื้อในทางเดินหายใจของเราส่วนใหญ่ไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาจะมีลักษณะก็คือไข้สูงอย่าง
ค่ะ
อืม
รวดเร็ว
อืม
อ๋อ
ไข้จะแบบ 30
อยู่ดีๆไข้สูงขึ้นมาเลยอืม
ใช่ค่ะ 1-2วันไข้สูงอาจจะ
ค่ะ
38.5 ขึ้นไปเลย 39-40
อืม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยเขาจะบอกอาการเราได้
ค่ะ
อืมๆ
จะบอกว่าปวดหรือว่าผู้ใหญ่เองก็ตามนะคะปวดหัว
ค่ะ
อืม
ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวรู้สึกไม่สบายอ่อนเพลียทานได้
อืม ไม่สบายตัวค่ะ
อืมๆแต่เด็กเขาบอกไม่ได้ไง
น้อยค่ะ แต่ถ้าเกิดเด็กเล็กเนี่ยเขาอาจจะอยู่ในรูปที่แบบ
งอแง
งอแง
อืม
ค่ะ
รู้สึกไม่สุขสบาย
กระสับกระส่ายอยู่แบบบิดไปตั่วไปมาเขาบอกเราไม่ได้
ใช ค่ะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่จะรู้ดีเพราะเรา
ใช่ๆ
เห็นลูกเราอยู่ทุกวันเขาจะไม่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ๆๆ
ค่ะ
หรือว่าบางคนก็อาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนเด่นอาจจะมีท้องเสีย
อืม
อืม
ถ่ายเหลว
ๆอา
ค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นเด็กเล็กบางคนอาจจะมีชัก
โอ
จากภาวะไข้สูง้ได้ถ้าไข้สูงมากๆนะคะ
อืมๆ
ก็จะ น่ากังวล
นี่คืออาการของไข้หวัดใหญ่นะคะที่ต้องสังเกตแล้วบางคนบอกว่าลูกคงไม่เป็นไรหรอกก็แค่
ทีเดียวใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ไข้ขึ้นกินพาราเดี๋ยวก็หายแต่ให้สังเกตอาการร่วมด้วยที่คุณหมอแจ้งมาเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
Kalau nak saat ni penyakit ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัด เลย
kena perhati tengok
Lepas dah mo ni.
Demam 38, 39, 40 tu makna kata boleh jadi dah nak jadi ไข้หวัดใหญ่
Ha. Ha. Ha.
kita agak-agaknya nah.
Yalah dah nah. Jangan holok.
Ya, jangan dia halak kita
Jangan holok.
เช็ดตัวdah เช็ดตัวdah ไข้ไม่ลงเช็ดตัวเท่าไหร่ไข้
Ah.
อาใช่ค่ะ
ไม่ลงอันนี้ต้องสังเกต
Ah.
ใช่ ใช่ค่ะ
Hak penting bomo kata ปรอทวัดไข้ kena ada di rumah.
Kena ada lecu pergi beli-beli lipstick แม่ยังซื้อ
อาเ หมือน
ลิปสติกแม่ยังมีปรอทของลูกต้อง
ได้
<chuckles> อา
มีใช่ไหมคะ
ของราคาแพงทำไมเราจะซื้อปลอดมา
ถ้าเวลาไปโรงพยาบาลนี่คุณหมอถามว่า
อืม
ไข้เท่าไหร่คะมาด้วยไข้เท่าไหร่
อา
kita royak tak boleh nah nak บอกไม่ได้ว่าลูกไข้
อ่า
ดี
เท่าไหร่
กี่องศา
ค่ะ
sebab kita tak tahu
องศา
ใช่
แต่ใน
ใช่
ค่ะ
มุมของคนเป็นแม่ก็บอกได้แค่ว่าร้อนค่ะหมอร้อนร้อน
อา
ร้อนจริงๆเลย
พอ
ใช่
ค่ะหมอ
วัดไข้37
อา
เพราะว่าแม่ยังไงก็ต้องกังวลลูก
คือ ค่ะ
ใช
ก่อน
ถ้าส่มมุติว่าแบบเรามีปรอทวัดไข้เราแบบ แจ้งคุณหมอเลยคุณ
ค่ะ
ค่ะ
หมอคะลูกไข้สูงมากเลยเมื่อคืนหม่ามี้วัดไข้แล้วค่ะ
อืม ค่ะ
39องศา
ค่ะ
คุณหมอก็
คุณหมอนี่ต้องดูแลกี่เคส
อา <chuckles>
เพราะฉะนั้น
ถ้าเราบอกคำตอบได้เร็วก็จะตรวจได้เร็วขึ้น
ใช่อย่างน้อยที่สุดเบื้องต้นอาการที่คนที่รู้ที่สุดก็คือคนที่เป็นพ่อแม่คนที่ดูแลที่จะต้องรู้ว่าลูกเราอาการเป็นยังไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณหมอเนี่ยจะอยากรู้ทุกอย่างว่าไป
<chuckles>
<chuckles> มันก็
คุณหมออยาก
คือ
ไม่ใช่
รู้เพื่อจะประเมิน
คือการที่
จะประเมิน
ผู้ปกครองสามารถให้ประวัติ
อ่า
ค่ะ
นี่คือสำคัญ
ได้ครอบคลุมใช่ค่ะแล้วก็จะช่วยในการวินิจฉัยโรคถ้าคุณพ่อคุณแม่แบบมีตัวปรอทวัดไข้หรือว่าไปที่คลินิกหรือว่าไปที่ร้านยาเบื้องต้นบางที่เขาก็มีวัดไข้ให้อย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ อ่า อ่า ค่ะ ใช่ อ่า
แล้วก็ให้ประวัติ ช่วยในการวินิจฉัยเนี่ยก็จะช่วยให้การวินิจฉัยเนี่ยถูกต้องแล้วก็แม่นยำแล้วก็รวดเร็วขึ้นก็เ
ค่ะ
ค่ะ
ป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะที่คุณหมอเสนอว่า ถ้าเรามีเด็กเล็กที่บ้านก็
ค่ะ
อืม
มีปรอทวัดไข้ไว้สักอันหนึ่งนะคะเพื่อที่จะได้ตรวจลูกหลานของเราว่าเออเขา
อืม
ไข้เป็นยังไงเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ
อืมใช่
ค่ะ
เป็นข้อมูลในการวินิจฉัยค่ะ
ค่ะคุณหมอคะเมื่อมาด้วยอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยการรักษาโรคจะอยู่ในกระบวนการยังไงต่อคะ
อืม ค่ะ คราวนี้เนี่ยเวลาคุณหมอตรวจรักษาคนไข้นะคะแน่นอนว่าเหมือนที่บอกไปเบื้องต้นว่า
ค่ะ
ประวัติแล้วก็หลังจากนั้นคุณหมอก็จะตรวจร่างกายนะคะแล้วก็เราก็จะมี
ค่ะ
คำตอบอยู่ในใจของคุณหมอว่าเอ๊
อืม
ผู้ป่วยหรือเด็กๆนะคะเอ๊ะน่าจะป่วยด้วยโรคอะไร
ค่ะ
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 คราวนี้เนี่ยหลังจากนั้นก็อาจจะใช้การตรวจทางห้องปฏิบัติการเพิ่มเติมเพื่อช่วย
อืม
ค่ะ
ในการวินิจฉัย
ค่ะ
อย่างเช่นโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ยปัจจุบันเราก็มี test kit ที่จะ
อ๋อ
ค่ะ
ช่วยวินิจฉัยเพิ่มเติมได้แม่นยำขึ้น
ตรวจได้เบื้องต้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะตรวจได้เบื้องต้นว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A
อืม
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B เงี้ยค่ะค่ะซึ่งจริงๆไข้หวัดใหญ่เนี่ยเขาก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อืม
ร่างกายเราสามารถกำจัดเชื้อโรคได้นะคะแต่เราก็มียาต้านไวรัสนะคะที่ชื่อว่า Oseltamivir
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะที่จะช่วยในกลุ่มที่เป็นกลุ่มเด็กเล็กหรือว่ากลุ่มเสี่ยง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะกลุ่มเสี่ยงก็คือหมายถึงกลุ่มคนไข้ที่มีโอกาสที่จะมีภาวะแทรกซ้อนจากไข้หวัดใหญ่ ได้ง่ายนะคะเช่นกลุ่มเด็กเล็กผู้สูงอายุคนอ้วนกลุ่มคนที่มีโรคเรื้อรัง
อืม ค่ะ
นะคะ
ที่มีโรคประจำตัวก็ต้องระวัง
โรคประจำตัวหอบหืดโรคหืดโรคหลอดเลือดสมองโรคหัวใจอะไรเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ ก็
ซึ่งเขาก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อแทรกซ้อนได้ง่ายก็พิจารณานะคะให้ยาโอเซลทามิเวียเพื่อช่วยให้อาการไข้หวัดใหญ่เนี่ยบรรเทาลงได้เร็วขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะแล้วก็ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กโตหรือว่าผู้ใหญ่ที่ไม่มีภาวะหรือไม่มีภาวะ
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ
กลุ่ม ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเสี่ยงบางครั้งก็
อาๆ
อาจจะ รับประทานยาตามอาการ
ค่ะ
ค่ะแต่ก็อาจจะใช้เวลาหลายวันนิดนึงดังนั้นก็ไม่อยากให้บุตรหลานหรือว่าทุกๆคนนะคะติดตัวไข้หวัดใหญ่
อย่าปล่อยให้แบบอย่าปล่อยให้หนัก
ค่ะ อย่าไปให้อาการหนัก
อย่าปล่อยให้อาการ
อย่าปล่อย
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนัก
แต่ว่าเรารู้สึกว่าตอนนี้โรงพยาบาลยะลาเริ่มจะวิกฤตเรื่องของผู้ป่วยที่ต้อง
ไปเห็นอา
admit ด้วยสาเหตุต่างๆเหล่านี้แล้วสถานการณ์ขณะนี้ยังไงบ้างคะคุณหมอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ สถานการณ์ตอนนี้นะคะก็คือเดิมอันนี้พูดเฉพาะในส่วนของวอร์ดเด็กนะ
ของเด็ก
ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะ
วอร์ดเด็กใช้คำว่าวอร์ดนะคะก็คือที่หอผู้ป่วยเด็กนะคะวอร์ดเด็กเดิมเนี่ยก็คือ
วอร์ดค่ะ หอผู้ป่วยเด็ก ค่ะ
สามารถรับคนไข้เนี่ยค่ะได้แค่ประมาณ30คนนะ
อืม
ค่ะ
คะบางครั้งก็อาจจะเสริม มากสุดนะคะไม่เกิน
ค่ะ โอ้
50-60 นะคะแต่ตอนนี้ยอดของคนไข้
อืม
ค่ะ
ที่เจ็บป่วยค่ะเด็กๆเยอะมาก
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ตอนนี้ก็100นะคะเกือบ100 ละ
โอ้
ต่อวันนี้นะคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่คือในวอร์ดเด็กอย่างเดียวเลย
ใช่ค่ะยัง
ยัง
นี่เฉพาะ
ไม่นับ
รวมแล้วยังที่
วอร์ด
ของ
อาการหนักหรืออะไรอย่างนี้
ยังมีหอผู้ป่วยวิกฤตหรือที่เราเรียกว่า
อา
ICU อีก
ค่ะ
อืม
ICU คือจำกัดได้แค่ประมาณ8เตียงแต่เราไม่
ค่ะ
อืม
สามารถที่จะเพิ่มได้เหมือนวอร์ดสามัญเนื่องจาก
ค่ะ
มันจะต้องใช้พวกอุปกรณ์พิเศษหลายอย่างค่ะดังนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยก็จะมีความจำกัดเราก็จะพยายามที่จะไม่ให้เด็กๆเนี่ย
ค่ะ
ป่วยหนักจนกระทั่งต้องไปอยู่ในหอผู้ป่วยวิกฤตนะ
อืม
ค่ะ
คะ
แสดงว่า ICU ก็มีเด็กอยู่หลายคนหลายเคสเหมือนกัน
เยอะมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกสมมุติถ้าไม่แน่ใจว่า
อืม
กะละกับพี่กะยอเคยเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่า
เพิ่งหายค่ะคุณหมอ
เพิ่งหายแล้วคะทรมานใช่
อัน
ใช่
ไหมคะ
นี้พอดี
ค่ะ
อันนี้แค่ภูมิแพ้เฉยๆแต่ว่าเวลาไอคือมันเขาเรียกว่าอะไรหอบกะทันหันนะแล้ว
ทรมาน
ค่ะ
ค่ะ
มันหายใจไม่โล่งแล้วเด็กจะขนาดไหน
ค่ะ
คือไข้สูงแน่นอนไข้
ใช่ค่ะ
เออ
สูงปวดหัวปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัว
อืมๆ
ใช่ค่ะ
ทานได้น้อยอ่อนเพลีย
ค่ะ
ผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะมีเราเนี่ยค่ะจะมีความทนต่อการขาดน้ำได้เยอะแ
อาๆๆค่ะ
อืม
ต่เด็กๆเนี่ยเขาจะทนต่อการขาดน้ำได้น้อยนะ
โอ้
ค่ะ
คะดังนั้นเนี่ยโดยส่วนใหญ่เมื่อไข้สูงเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยเด็กๆจะมีความจำเป็นจะต้องได้รับการแอดมิดหรือว่าเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าต้องให้น้ำเกลือเขา
ใช่
อืม
กินได้น้อย
เขากินได้น้อยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะดังนั้นเนี่ยก็จะ
อืม
ทำให้มีเด็กๆเนี่ยต้องแอดมิดจำนวนมากค่ะเนื่องจากต้องให้น้ำเกลือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ยังไม่นับถึงถ้าสมมุติว่าเขามีภาวะแทรกซ้อนเช่น ลงปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า
ค่ะ
อืม
ปอดอักเสบมีภาวะ ทางเดินหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ค่ะ
โอ้
ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นขั้นที่หนักแล้วด้วยนะคะคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ยังปล่อยให้
ซึ่งก็เกิดจากการที่ไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที
ใช่ค่ะ
ถึงลูกไอหนักแล้วยังไม่รีบพาไปหาหมอก็อาจจะมีอาการลงปอด
อืม
ค่ะ
ได้
อืม
ค่ะ
ตรงนี้ก็สำคัญมาก
อืม
ใช่ค่ะอย่ารอให้หลายวัน
ค่ะ
อย่ารอให้นานคือ
อืม
อย่ารอให้นานเกินไป
วันอย่างน้อยแค่วันเดียวแล้ว ถ้า
รีบมาหาได้ยาที่ถูกกับโรคแล้ว
พรุ่งนี้ก็รีบรีบเถอะ
รีบมา
มันจะหายเร็วใช่
อา
ค่ะ
ไหมคะเพราะนั้นสำคัญมากเมื่อสักครู่
ใช่ๆ
ค่ะ
เรารู้ถึงสาเหตุของการเป็นไข้หวัดใหญ่รู้
อืม
ค่ะ
ถึงการรักษา
ค่ะ
การป้องกันมีคืออะไรคะคุณหมอคะ
แต่สิ่งที่ดีที่สุดนะคะคือ
<chuckles>
ค่ะ
การป้องกัน
ค่ะ
เราป้องกันไม่ให้เป็นดีกว่า
ป้องกัน อืม
ป้องกันดีกว่ารักษาอืม
นะคะ ป้องกันดีกว่ารักษานะคะดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
แม้ว่าไข้หวัดใหญ่เขาจะมีความรุนแรงนะคะแต่ข้อดีก็คือเขามีวัคซีน
อ๋
ค่ะ
เขามีวัคซีนป้องกันนะคะเราสามารถเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเราได้โดย
อ
อืม
การฉีดวัคซีนทั้งตัวเราเองแล้วก็บุตรหลานของเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะคะวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม
ซึ่งมีทั้งชนิด3และ4สายพันธุ์ซึ่งสามารถป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้เหมือนกันนะคะ
อืม สามารถรับบริการฉีดวัคซีนได้ที่ไหนบ้างคะ
อืม
ค่ะ
คุณหมอคะ
สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถรับบริการได้ที่โรงพยาบาลยะลาแล้วก็สถานอนามัยใกล้บ้านทุกแห่งเลยนะ
อืม รพสต
อืม
ค่ะโรงพยาบาลชุมชนสถานีอนามัยรพสตนะคะซึ่งถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยฟรี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
อืม
แค่พาตัวเราไปฉีดนะคะ1 เข็ม
บัตร ประชาชน
กาล่าอยู่ในกลุ่มสูงวัยหรือยังคะ
เอ่อ
<laughs>
สูงแล้ว
เอาสู <laughs> เพราะ
สูงแล้วเลข5ก็ถือว่าครึ่งร้อยแล้วนะ
ว่าไม่มีโรคประจำตัวไม่มีโรคร้ายแรงเรื้อรังต้องอยู่ในกลุ่มวัยทองนะคะถึงจะไปฉีด
อะฮะ อา <laughs>
<laughs> ผู้
ฟรี
ตอนนี้
สูง
ได้อืม
ยังไม่วูบวาบอีกหมอยังไม่วูบวา
อ๋อยังไม่วูบว่า
<laughs>
บอีก
ผู้สูงอายุก็คือ65ปีขึ้น
ค่ะ
<laughs> นี่
ไปนะคะ
อายังไม่ถึงค่ะ
ยังไม่
พี่ละยัง
ยังไม่ถึง
เออ
30 ต้นๆนะคะ
อ
คุณหมื
ยัง
ม
อพูดได้ดีมากเลยมีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลยคุณ
ไม่ถึง <laughs> ยัง ค่ะ
ค่ะ
หมอคะ
แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะก็สามารถมารับบริการที่โรงพยาบาลยะลาได้นะคะโดยค่าใช้จ่ายมีเพียงเล็กน้อยนะคะเข็มละประมาณ300บาทนิดๆ
ค่ะ ค่ะ แค่นั้นเอง
อ
นะคะ
ค่ะ
าค่ะ
หรือถ้าสมมุติว่าไม่สะดวกที่โรงพยาบาลจริงๆที่โรงพยาบาลเอกชนหรือว่าคลินิกคุณหมอเด็กหลายๆท่านก็
มีบริการ
ค่ะ
แทบทุกที่มีบริการฉีดวัคซีน
ฉีดวัคซีนอยู่
นิดหนึ่งให้กำลังใจคุณ
นะคะ
อานี่คือการ
หมอนิดหนึ่ง
ค่ะ
ป้องกันในส่วนของไข้หวัดใหญ่
มี FC เขาว่า FC คุณหมอค่ะดูแลดีมาก
ค่ะ <chuckles> อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าต้องดูแลบุตรหลานดีๆอันนี้สำคัญมาก
แล้วก็ ใช่
ค่ะ
ตอนนี้
แล้ว
ค่ะ
ไข้ไม่เลือกแล้วว่าเป็นฤดูฝนหรือฤดูร้อนนะคะไข้
อา
ค่ะ
ไม่เลือกฤดูใช่ไหมคะคุณหมอมาตลอด
มาตลอด
อา
มาตลอดเลย
ค่ะ
พ่อมังกรเนี่ยเคยศรีสะเกษโอ้ไปไกลเด้อเป็น
เขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่ดีมากเลยครับผม
อา
ค่ะค่ะ
โอเคกับข้อมูล
แล้วก็อภิชามีก็บอกว่าลูกอายุ2ขวบกว่าๆก่อนหน้านี้1อาทิตย์
ค่ะ
ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
หวัดใหญ่สายพันธุ์เอ
ค่ะ
สายพันธุ์เอตอนนี้ยัง
ค่ะ
ยังเป็นๆหายๆเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
เป็นๆหายๆ
อ๋อ
คะ
เออ
ก็ต้องมาดูกันค่ะว่าตอนนี้ที่ยังมีไข้เป็นๆหายๆเนี่ย
ค่ะ
อืม
เอ๊ะยังเป็นเรื่องของไข้หวัดใหญ่อยู่หรือเปล่าหรือมีปัญหาอื่นแทรกซ้อนเข้ามา
ค่ะ อ
อืม
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนหรืออาจจะเป็นโรคอื่นไปแล้วก็ได้
า ค่ะ อา
ค่ะ
ก็แนะนำนะคะว่า
ค่ะ
ถ้ายังป่วยเป็นๆหายๆยังมีไข้อยู่เกิน5-7วันก็มาเจอคุณหมอเพื่อตรวจดูเพิ่มเติมว่าเอ๊ะ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้วไข้หวัดใหญ่จะหายได้ในระยะเวลาประมาณไหนคะ
ส่วนใหญ่ประมาณ 5-7 วัน
5-7 วัน
ค่ะ
อ๋อ
อาการจะเริ่มดีขึ้น
ถ้าสมมุติว่าไม่มีภาวะอื่นแทรกซ้อนนะคะ
ค่ะ
ร่างกายเราก็จะทำการกำจัดเชื้อค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าได้ทานยาต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่ก็จะหายเร็วขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อยค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตาเป็นแดง
<chuckles> อืม
<laughs> ตาเป็นแดง
ตาเป็นแดงอาการเป็นยังไงกันบ้างครับ
<laughs> ตาเป็นแดง
ตาแดงอาการเป็น FC ถามว่าตาแดงอาการเป็นยังไง
<laughs> โอ้โห
อ๋อ
ตาแดงร่วมกับมีไข้ด้วยหรือเปล่าอัน
อันนี้
อ
อ่าอ่าอ่า
นี้ต้องให้ขยายผล
าค่ะ
อ่าตาแดง
นะคะ
ตาแดงเนี่ยก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เจอได้บ่อยได้
ของเด็กก็มี ค่ะ
ค่ะ
ในบ่อยได้เด็กนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นได้จากหลายสาเหตุเลยบางครั้งอาจจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียหรือไวรัส
ค่ะ
เรา
หลาย ๆ ตัว
เราไม่แลบลิ้นใส่กัน
<chuckles> เราไม่แลบลิ้นใส่กัน เราต้องป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็พาบุตรหลานไปเจอคุณหมอเพื่อที่จะตรวจวินิจฉัยนะคะว่า
<laughs> เราไม่แลบลิ้นใส่กัน อ่า
เอ๊ะสาเหตุที่ทำให้ลูกหลานเราตาแดงเนี่ยเป็นไร
อืมอืม
จริงๆ พวกโรคหัดก็ตาแดงเหมือนกัน
อ๋อ
ค่ะ
พูดถึงโรคหัดกับคุณหมอสัก
อ๋อ
ค่ะ
นิดหนึ่ง
ค่ะ
อ่า
เมื่อสักครู่เราพูดถึงไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ค่ะ
ก็รู้จักไข้หวัดใหญ่กันไปแล้วการ
ค่ะ
ค่ะ
สังเกตอาการการดูแลป้องกันรักษาโรคโรคหัดก็เป็นอีกโรคหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ควรจะมีนะแต่ก็ยังมีอยู่ในพื้นที่บ้านเราและก็มีเยอะด้วยอันนี้เป็นยังไงคะโรคนี้
ใช่ยังมีอยู่ค่ะ ค่ะ อาจจะต้องเกริ่นนิดหนึ่งว่าจริงๆโรคหัดเนี่ย
ค่ะ
เยอะเฉพาะที่บ้านเราจริงๆค่ะ เพราะว่าอัตราการได้รับวัคซีนของเราอาจจะ
อืม
อ๋อ
ยังน้อยกว่าที่อื่นๆนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโรคหัดก็เป็นอีกโรคที่มีวัคซีนแล้วก็สามารถป้องกันโรคได้เกือบจะ
ค่ะ
100% เลยนะคะ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ถ้าได้รับวัคซีนครบ 2 เข็มนะคะแต่เนื่องจาก
อ่า
ที่บ้านเราเนี่ยค่ะ ก็ต้องยอมรับว่าอัตราการได้รับวัคซีนอาจจะยังไม่เยอะดังนั้น
อ่า การยอมรับการฉีดวัคซีนยัง
<chuckles>
ก็
ความเข้าใจความ
ยัง ความ
ใช่
เชื่อในเรื่องของวัคซีน
เข้าใจ
อาจจะยังไม่ได้ไปฉีดกัน
ทำให้อัตรายังน้อย
อ่
นะคะ
ค่ะ
า
ก็ทำให้เมื่อมีการ ระบาดมันก็แพร่วงกว้างอย่างรวดเร็วนะคะ
อืม
สองค่ะ 2เข็มเมื่อสักครู่นี้นี้
โรค ค่ะ ค่ะ
ช่วงวัยไหนบ้างคะ
9 เดือนกับ
อืม
1 ขวบครึ่ง
ค่ะ
นะคะ
อ่า
2 เข็มก็สามารถป้องกันโรคได้แบบแทบจะ 100% เลยนะคะค่ะ
ค่ะ อ่าอับซ้อลูกๆฉีดกันหมดแล้วนะ
ครบค่ะบ้านนี้วัคซีนครบ
อ่า
<chuckles>
แต่ไข้ก็เป็นครบทุกประเภทเหมือนกันนะคะ
ครับว่า
ข้อสังเกตของโรคหัดก็คือ
<laughs> อืม
ค่ะ
จะไข้สูงเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เลยค่ะ 39-40 แล้วก็
ค่ะ อืม
จะมีอาการไอน้ำมูกนะคะ
ค่ะ
ตาแดง
ค่ะ
จะไอเยอะ
อืม
หลังจากนั้นนะคะ
อืม
ไข้ไปประมาณสัก 3-4 วันจะเริ่มเห็นผื่นนะคะ
อืมเห็นขึ้นมันจะขึ้น
ผื่นจะเป็นผื่นแดงๆขึ้นจากหน้านะคะ
อ่า
ลงไปบริเวณลำตัว
อืม
แล้วก็ลงไปสู่ส่วนล่างของร่างกายถึงเท้านะคะ
อืม
ก็
อันนี้คือหัด
ทรมานเหมือนกันค่ะ
โอ้แบบนี้เลยนะ
ค่ะ
โรคหัดค่ะ ก็จะลงปอดได้ง่ายเหมือนกัน
โอ
แล้วก็เด็กๆก็จะไข้สูง
้
อ่อนเพลียทานได้น้อย ก็เป็นอีกโรคหนึ่งที่จะต้อง
อืม
ส่วนใหญ่นะคะ มักจะต้องนอนรับการรักษาในโรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วก็ต้องแยกนะคะ
อืม
แยกโรค ไม่ให้เด็กเนี่ยอยู่บริเวณเดียวกันกับเด็กป่วย
ค่ะ ไม่คลุกคลีกัน
ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
โรคหัดเนี้ยติดกันง่ายมากเลยค่ะ แค่ไอจามรดใส่กันนิดๆหน่อยๆก็ติดกันแล้วค่ะ
โอ้ อืม โอ
ค่ะ
้
ค่ะ
พอบอกว่าเป็นผื่นอย่างนี้อีกโรคหนึ่งก็คือเหมือนกันขึ้นแดงๆเหมือนกันไข้เลือดออกค่ะคุณหมอสังเกต
<chuckles>
เออ
ยังไงคะ
ไข้เลือดออก
มันจะคล้ายๆกันอีกอ่ะ
ให้ลูกเป็นไข้เลือดออกหรือลูกเป็นหัดค่ะแบบนี้ดูยังไง
เราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้
อ
พอลูก
อีก
าค่ะ
ไข้เหมือนกันอยู่สักพักมี
อ่า
ค่ะ
เม็ดขึ้นมีจ้ำขึ้นมีจุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ อย่างที่บอกเลย ถ้าสมมุติว่า อ่ามีไอน้ำมูกเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ มักจะเป็นถ้าต้องแยก2โรคนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ มักจะเป็นไข้หัดมากกว่าถ้ายิ่งมีประวัติไม่ฉีด
อา
อ๋อ
วัคซีนด้วยตาแดงด้วยมีผื่นด้วย
ก็คือหัด
ก็คือเป็นหัด
แต่ถ้า มักจะเป็นหัดนะคะแต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกนะคะ
อะฮะ
ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีอาการทางเดินหายใจ
ไม่มีน้ำมูกไม่ได้อะไร
ไม่ไอ
มักจะ
ใดๆทั้ง
ใช่ใช่ค่ะก็คือจะไข้สูง
มีไข้อย่างเดียว
อา
ไข้สูงลอยนะคะไข้สูงลอยปวดหัวปวด
อืม
อืม
เมื่อยตามเนื้อตามตัวเหมือนกันอาจจะปวดแบบรอบๆตา
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ถ้าเด็กโตเขาบอกได้ไงปวดเบ้าเป้าเบ้าเบ้าตาแบบเนี้ย
เขาจะบอกได้ใช่ค่ะแล้วก็จะสังเกตอีกอย่างหนึ่งไข้เลือดออกเด็กๆมักจะหน้าแดง
อืม
ค่ะ
อืมๆๆ
หน้าแดงแล้วก็เพลียแล้วก็ไข้สูงค่ะ
อืม อือฮึ
อืม
ส่วนใหญ่ที่มีจุดเนี่ยเล็กๆเนี่ยมักจะเกิดจากการที่มีเกล็ดเลือดเนี่ย
อืม
น้อยลง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหรือว่าเกล็ดเลือดทำงานไม่ดีอาจจะเห็นเป็นจุดแดงๆเล็กๆตามตัวซึ่งมักจะเป็นวันที่3ที่4ของการมีไข้
อืมๆ อืม
ค่ะ
ค่ะ
หมายความว่าถ้าเป็นไข้เลือดออกอาจจะไม่มีจุดแดงขึ้นก็เป็นได้เหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะถ้าสมมุติว่าบางทีเกล็ดเลือดเรายังปกติใช่ค่ะ
อืม ยังโอเค อืม
อืม
คือไข้เลือดออกเนี่ย จริงๆเขาจะมีช่วงระยะการป่วยประมาณ7วัน
ค่ะ
นะคะ
อืม
ช่วง1ถึง3-4วันแรกจะเป็นช่วงที่ไข้สูง
สูงไปเลยจี๊ดจ๊าด
ค่ะสูงปรี๊ดจี๊ดจ๊าดนะคะ <chuckles>
อืม
จี๊ดจ๊าดเลยนะคะเด็กจะดูอ่อนเพลียไข้สูงกินได้น้อยแ
ค่ะ อืม อือฮึ
ค่ะ
ต่จริงๆช่วงไข้สูงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ช่วงที่อันตรายของไข้เลือดออกนะคะปัญหาก็คือจะกินได้น้อย
อืม ค่ะ
แต่
ช่วงไหนที่อันตราย
ช่วงหลังจากที่ไข้ลง อา
อ๋อ
ตัวเย็นลง
ใช่ค่ะช่วงที่ไข้ล้งซึ่งจะมี2แบบบางคนไข้ลงแล้วก็
โอ
ดีขึ้นคือหาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นไข้เลือดออกที่รุนแรงก็คือไข้ลงแล้วอาจจะนำไปสู่ภาวะช็อก
ค่ะ อืมที่เขาว่า
ค่ะ
อืม
เกล็ดเลือดต่ำเกล็ดเลือดตัวเองก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
ใช่ค่ะซึ่งก็จะมีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่จะช่วยวินิจฉัยว่า
ค่ะ อืม
เอ๊ะเขาจะอยู่ในกลุ่มที่จะเสี่ยงการช็อกหรือเปล่าก็คือดูเกล็ดเลือดถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
เกล็ดเลือดน้อยกว่า100,000นะคะ
ค่ะ
อืม
ปกติค่าเกล็ดเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ140,000ถึง 400,000
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าต่ำกว่า100,000ต้องได้รับการ เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเพราะว่าเราจะต้องตรวจวัดชีพจรความดันนะคะอย่างน้อยทุก4 ชั่วโมงใช่ค่ะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดทุก4ชั่วโมงรวมถึงจะต้องมีการตรวจวัดระดับความเข้มข้นเลือด
อืม ค่ะ ต้องใกล้ชิด ต้องใกล้ชิดหมอ ค่ะ
คือไข้เลือดออกเขาจะเป็นโรคพิเศษที่ระดับความเข้มข้นเลือดเนี่ยจะสูงขึ้น
ค่ะ
อ
เลือดเหื
ม
อืม
มือนจะข้นจะหนืดขึ้นค่ะ
อืม
อืม
ดังนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยวิกฤต
ถ้าตรวจตรงนั้นเห็นผลก็จะรู้เลยอืม
ใช่ใช่ค่ะก็จะต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลถ้ามีข้อบ่งชี้เหล่านี้
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยช่วงช็อกเนี่ยก็จะประมาณ2วัน
อ๋อ
ค่ะ
เป็นช่วงที่ถ้าคุณพ่อคุณแม่เคยป่วยเองหรือเคยต้องเฝ้าบุตรหลานที่
อือๆ
admit นะคะก็
ค่ะ
ทรมานค่ะสงสารเด็กๆมากเพราะว่าต้องเจาะเลือดบ่อยนะคะเจาะปลายนิ้วเด็กจะดูอ่อนเพลียแล้วก็ทานได้น้อยค่ะซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นอยู่ประมาณ2วันยิ่งถ้าบางคนอาการรุนแรงมากช็อกมีเลือดออกเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมๆ
ก็ถือว่ามีภาวะวิกฤตบางคนต้องไปรับการรักษาใน ICU นะคะ
อืม
พ้นช่วงนี้ไปได้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเริ่มดีขึ้น เด็กๆจะรู้สึกว่าเจริญอาหาร อยากทานโน่นอยากทานนี่ค่ะ
อืม
ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 2 วันค่ะหลังจากนั้นก็จะหายดี
อืม
แต่เกล็ดเลือดเนี่ยที่มันต่ำลงเนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น
ค่อยๆฟื้นค่อยๆอืม
ใช่ค่ะใช้เวลานิดนึง
อืม
รวมถึงความเข้มข้นเลือดที่เพิ่มขึ้น ก็พอหมดช่วงวิกฤตเขาก็จะค่อยๆลดลง
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในช่วงวิกฤตเนี่ยคุณหมอก็จะต้องดูแลเด็กๆอย่างใกล้ชิดมากๆเลยนะคะ ต้องไปคลำชีพจรดูว่าเอ๊ะ
อืม
อืม
ชีพจรเขาชัดดีไหม ความดันโลหิตเป็นยังไง
ค่ะ
ค่ะ
ฉี่ออกดีหรือเปล่านะคะ แล้วก็รวมถึงต้องปรับสารน้ำให้เหมาะสมตามช่วง
อืม
อืม
เวลานะคะ แต่ที่สำคัญก็คือต้องจิบน้ำเกลือแร่เยอะๆนะคะ
ค่ะ
อืม
ทานทางปากค่ะ
อะเราได้ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าโรคในเด็กเนี่ยมีเยอะนะคะกาล่าคะคือมีหลากหลายรูปแบบและมาใน
<chuckles> ค่ะค่ะ ค่ะ
อืม
รูปแบบที่แตกต่างกัน
ใช
ทั้งแบบที่หายป่วยได้เร็วรวมไปถึงขั้นวิกฤตตอนนี้เพราะฉะนั้นการที่ผู้ปกครองหมั่นสังเกตบุตรหลานนี่ถือเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง
่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไข้ปุ๊บรีบหาหมอทันทีอย่าเพิ่ง
ค่ะ
อืม
วินิจฉัยเองว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็หาย
อย่า
ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่า
ปล่อยอย่าปล่อย
ค่ะ
ปล่อยทิ้งไว้
ให้มันหนัก
อันนี้
คราวนี้คุณหมอ
จ้ะ
สำคัญมากๆค่ะ
อยากจะย้อนไปนิดนึง คือเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องฉีดวัคซีน
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ อะไรที่สามารถป้องกันได้เนี่ย เราป้องกันดีกว่านะคะ
ค่ะ
วัคซีน โรคที่มีวัคซีนป้องกันได้เนี่ย
ค่ะ
รับให้หมดเลยค่ะ
ค่ะ
วัคซีนขั้นพื้นฐาน ซึ่งจะมีวัคซีนที่ป้องกันไอกรน แล้วก็โรคหัดอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
บุตรหลานของใครยังไม่ได้ไปฉีดวัคซีนนะคะ เชิญชวน
ไปฉีดเถอะค่ะ
รีบไปฉีดนะคะ รวมถึงไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือป้องกันโดยการฉีดวัคซีน ส่วนอื่นๆก็คือป้องกันการติดเชื้อโรคทางเดินหายใจซึ่งก็
ค่ะ
มี4คำนะคะ ปิด ล้าง แล้วก็เลี่ยง
ปิดล้างเลี่ยง
หยุด
หยุด
ค่ะ ปิดล้างเลี่ยงหยุด
อ่า
ปิดก็คือ ปิดปาก
ปิดปาก
ใส่หน้ากาก
อืม
ค่ะ
ใส่
แมสเนี่ยนะคะอา
แมสหรือว่าทั้งคนที่เป็นผู้ป่วย แล้วก็
ค่ะ
คนดูแล <chuckles>
ทั้ง คนดูแลด้วย รวมถึงผู้ที่มีสุขภาพดีเหมือน
ค่ะ ที่
อืม
เราเนี่ย
คลุกคลีอยู่ด้วยกัน
ใช่ใช่ค่ะเพื่อที่เราจะได้ไม่แบบ
อา
เอาเชื้อโรคที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยส่งให้คนอื่นนะ
อา ค่ะ
ค่ะ
คะใส่หน้ากาก ปิดปากปิดจมูกนะคะ
ค่ะ
ล้างนะคะ
ค่ะ
ล้างมือ
ขยันล้างมือเพราะ
ค่ะ
ขยันล้างมือใช่ค่ะ
เชื้อโรคมันจะอยู่ในมือ
ล้างด้วยสบู่ก็ได้ หรือว่าใช้แอลกอฮอล์เจลก็ได้ล้างทุกครั้งที่เราไปสัมผัส
ค่ะ อือฮึ
ตามประตูลูกบิดเราไปที่ห้างสรรพสินค้าเราไปที่ห้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
จั
บันไดใช่ไหมคะ
บบันได
เชื้อโรค
ลูกบิด
ขึ้นลิฟต์ใช่ค่ะ
อยู่รอบตัวเรา
อืม
ล้างมือทุกครั้ง เพราะว่าเราอาจจะเผลอเลอที่
ค่ะ
ค่ะ
แบบจะเอา มือเนี่ย
เช็ด
ขยี
ขยี้
ใช่
้
ตา
ใช่ค่ะก็ขยี้จมูกก็อาจจะทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าสู่ทางเดินหายใจเราได้นะคะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะต่อไปเลี่ยง
เลี่ยงก็คือ ไม่ไปในสถานที่ที่มันแออัดหรือว่าการถ่ายเทอากาศไม่ดีคนใช่พยายามหลีกเลี่ยงแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ใส่หน้ากากนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือแล้วก็พยายามแบบอยู่ให้ไม่นานมากที่สุดนะคะ
คนเยอะๆอย่าไปเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะเสร็จก็รีบกลับเถอะ
ใช่ค่ะแล้วก็หยุดค่ะหยุด ใครที่เจ็บป่วยนะคะรวมถึงเด็กๆด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ถ้าบุตรหลานของเรายังเจ็บป่วยอยู่แม้จะอาการไม่เยอะแต่เขาก็สามารถที่จะแพร่เชื้อให้
อ่าฮะ ค่ะ
เด็กๆคนอื่นได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
คะดังนั้นเนี่ยให้ลูกพักอยู่ที่บ้านนะ
ค่อยสมาคมก่อนแล้วกัน
ค่อยสมาคม FC อะไรก็ค่อยมาเยี่ยมค่อยมาหานะคะ
เดี๋ยวค่อยสมาคม อ่าฮะ
ค่ะเราหยุดเรียนหยุดทำงาน
หยุดเรียนหยุดทำงาน
ติดตาม
ให้หายป่วยให้ดีก่อนนะคะ
ค่ะโอเค
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นการร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
ค่ะ
ยา
ค่ะ
กะละคะคุณหมอคะ
ลอด
การที่เป็นโรคนี้เนี่ยไม่เพียงแต่ป้องกันตัวเราไม่ให้แพร่เชื้อไปสู่คนอื่น
ค่ะ
แต่ป้องกันไม่ให้เชื้อโรคอื่นๆเข้ามาสู่ร่างกายเราด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปิด
ใช่ค่ะ
ล้างเลี่ยงหยุดเป็น
ล้างเลี่ยงหยุดค่ะ
แล้วเราก็ต้องหยุดจริงๆแล้วเวลาเราหมด
สี่หลักที่ถ้าทำได้
เวลา
แล้ว
ใช่ถ้าทำได้ก็อย่าลืม
เราหมดแล้วเสียดายจังเลย <chuckles> ค่ะ
เสียดายโอกาส หน้าโอกาสหน้า
Jangan lupa lah jaga kesihatan
ค่ะ
ยอลอ ด
masing-masing Kak lah
อ่ะ
sebab penyakit banyak tapi cara berubat ada, cara jaga pun ada.
Jangan Vaksin pun penting. Penyakit dah ada dah tu vaksin pun ada untuk jaga.
Ha. Ya.
Sebab tu janganlah kita tak pocok vaksin ke anak-anak kita.
Ya.
Sebab vaksin ni sebagai satu penepih. Tak usah jadi teruk dek akak.
Ya.
Dan apabila anak kita sakit demam dah dek akak, jangan widai teruk baru nak pergi cari bomo.
Ha, tu.
<chuckles>
Ha.
Kalau demam jangan pergi sekolah, kayak atau คุณครู
<clears throat>
tolong suap ubat tak sah.
Juk lu kru. Kuka
ค่ะ
คุณครู suap ubat ke anak tak dah tengah hari tak sah.
kuka. Ha. Ma, tak usah.
We duduk rumah. Kalau demam pun,
Cara sendiri.
kalau kita demam kita ya apa, oh ขอหยุดค่ะวันนี้ไม่สบายยังไงกี่tak
อาค่ะ <chuckles> ค่ะ
boleh. Ha, tu dia.
<laughs> เอ๊ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
หมอมี
ขอบคุณ
หมอหมอไม่
ของเราที่มาร่วม
มากๆเลย
ขอบคุณมาก
พูดคุยกับทาง
ค่ะขอบคุณ
มากเลย
รายการ
มากๆเลย
เดี๋ยวโอกาส
ค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ
หน้าเรามาคุยนะคะ